พี่ๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าแล้วอยากบำรุงผิวหน้าตอนกลางคืน เอ็มจะบอกว่าบำรุงผิวหน้าตอนกลางคืนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวของเราเนี่ยเวลาตอนนอนเนี่ยได้ดีมากๆทำปฏิกิริยาบนผิวหน้าของเราได้ดี ตัวนี้นะคะเอ็มแนะนำเป็นโคจิรีจูเอเซนเซีย night cream ค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาตอนกลางคืนนะคะ เขาจะให้ความรู้สึกว่าปลอบประโลมผิวหน้า ดูแลผิวหน้าเราอย่างเต็มที่นะคะ มีความรู้สึกชุ่มชื้น ให้ความสบายผิวหน้า และตัวนี้ทาไปแล้วไม่มีความเหนียวเนอะหนะค่ะ ตัวนี้นะคะเขายังมีตัว whitening ถึง 7 ชนิดนะคะ สามารถทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีความกระจ่างใสนะคะ รวมไปถึงสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือปัญหาผิวหน้าไหม้หรือปัญหาผิวหน้าปัญหาต่างๆนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้ เห็นผลภายใน 14 วันที่ใช้นะคะ ตัวนี้นะคะถ้ายิ่งใช้เป็นประจำนะคะ ผิวหน้าของเราจะมีความอ่อนเยาว์นะคะ ผิวหน้าของเราจะมีความแข็งแรงมากขึ้น เนื้อด้านในของเขานะคะจะเป็นเนื้อสีออกครีมครีมนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นหอมที่ตายตัวของเขาเลยนะคะ จะเป็นกลิ่นละมุนละมุนนะคะ ไม่เป็นกลิ่นที่ฉุนค่ะ เป็นกลิ่นละมุนหอมๆนะคะ ตัวนี้ทาไปแล้วนะคะ จะให้ความรู้สึกว่าดีมากๆ ทาที่แต่งหน้านะคะ ยิ่งต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราตื่นนอนมาเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น อิ่มเอมได้ดีมากๆ ยิ่งแต่งหน้าไปยิ่งติดทนนะคะ ตัวนี้ ถ้าสนใจสามารถติดต่อบริษัท Miraku ได้เลยค่ะ